วันนี้มีเมนูพิเศษครับ น้ำทับทิมอเมริกาโน่ มาเลือกวัตถุดิบเองนะครับ ทับทิมอเมริกาโน่ สวัสดีครับ วันนี้ไปเดินตลาดมาได้ของดี น้ำทับทิม แล้วก็คลิปนี้จะทำเมนู น้ำ อเมริกาโน่ทับทิมนะครับ
Wow!
ก็ต้องสกัดกาแฟก่อน กาแฟที่เราใช้เป็นบราซิลโซลโดนะครับ character ของบราซิลก็ จะออกโทนช็อกโกแลตครับ ซึ่งเหมาะกับ เมนูอเมริกาโน่ แล้วก็ผสมกับผลไม้นานาชนิด สิบแปด กรัมนะครับ
Wow.
วันนี้มีลูกค้ารอชิม ด้านหลัง เราจะสร้างสรรค์เมนูหรือทำคลิปเมนู ต้องมีคนชิม ก่อนอื่นก็ต้องสกัดกาแฟ ผมใช้ปริมาณ สี่สิบมิลลิลิตร ปริมาณทับทิมจะ ใส่ แปดสิบ นะครับ เพราะว่า ราคาแพง ต่อแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ จากนั้นก็ใส่ไซรัป ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ เพราะว่าน้ำทับทิม เจ้าของร้านบอกว่า ทำหวานน้อย ก็ผสมกับ น้ำทับทิม หวานชื่นใจแน่นอนครับ กาแฟสกัดเรียบร้อย สี่สิบ มิลลิลิตร เป๊ะ ขั้นตอนต่อไปก็เทใส่แก้ว แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็ม เรียบร้อยครับ อเมริกาโน่ทับทิม ใช้กาแฟ บราซิล คั่วกลางนะครับ ก็เทลงไปเลย นี่เป็นเมนูพิเศษสำหรับคนพิเศษนะครับ ก็มาลองชิมดูว่าจะอร่อย มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ รู้เรื่อง